รับรอง เฮ็ดไปจนเบิดสุอย่างสุแนวแล้วลืมเปิดไฟอันลืมเปิดโอ้ดีเนาะ ประสาท300กิโลเอ้ย แป้งไปอยู่หมองนึงนะคะเอามาวางไกลกันบ่ได้ค่ะมันบ่มีหมองว่างนะคะ นี่เลยน้ำจิ้มเข้าไปเลยคำแรกไม่ต้องลีลา
Och du säger, du har glömt öppna. You sit and talking, filma, not open.
นะ สะระแหน่ บักนาว บักแตง บักพริก เตรียมสุอย่างจนว่าแล้วลืมเปิดกล้องโอ้ยเนาะ หอมแดง นี่แหละ แหนมเนือง แป้งข่อยก็อยู่ทางพี่ค่ะต้องมาเศร้าทางพี่นะคะ นี่เลยแผ่นแป้งแหนมเนือง ใส่เข้าไป กินแหนมเนืองต้องกินอ้าปากใหญ่ๆตาสวดๆได้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าอุปกรณ์มันหลายอย่าพอตาว่าโอมแอตตาโซเดโมเซอึบน้ำมุนเดียเตอร์
Ja.
ใส่น้ำก่อน แซ่บ ใส่กระเทียมเข้าไป กด
Mm. Ja.
บ่ต้องหาว่าสิต้องอยู่เมืองไทยสิได้กิน เมี่ยงนอกยังข่อยนี่ก็ได้กินแล้วค่ะพี่นาง แซ่แป้งมันก่อนโน่นลงไปเบิดโหลดบ่เหรอ เสียเวลา สโกน
Ja.
ผู้ทาส้นแก้วกระท้าถางวกน้ำกับบ่ท่านไทยแขนน้ำกับบ่ท่าน เมียนผักกับท่านได้แล้วอยู่ เนาะ
Ja.
แล้ว กด
Ja.
ไข่ว่าบ่ให้ใหญ่ๆพี่น้อง ตอนนี้ก็แนมนึกว่า กล้องซ้ายกล้องหน้ากล้องหลัง ใส่ไป ผัก แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย รสชาติน้ำจิ้มนะคะ ขอบอกถ้าคนมากินรสจี๊ดจ๊าดแบบนี้หน่อยเนี่ยโอ้ยเฮ็ดตามสูตรนี้หน่อยเนี่ยเป๊ะเลยค่ะเป๊ะ จัดวางไปเลย เน้นๆ เป็นไงเริ่มตั้งไฟแล้วนะคะ พอจะอม ลำปะ
Ja, kan take. Nej.
ฮะ
Ja.
บอกเรื่องไฟโซ่พี่น้องเพื่อนว่าเปิดโหลดว่าซั่น มีทุกหน้าต่างในบ้านยกเว้นห้องนอนมีหน่อยนะคะเพราะว่าไม่หน่อยบ่เอานะคะ อย่ามายุ่งกับสันผักเผือกสันมันจะวอดวาย คือคันง่าย เดี๋ยวบ่ได้พักข่อยแล้ว แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง อร่อยจริงๆไม่ขี้โม้ไม่ขี้จุด้วยบ่ขี้ตัวแต่ละลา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 ใส่แป้งเข้าไป อยากกินแบบใดรังสรรค์ก็เป็นนะคำ ของตัวเองนะคะ มีน้อยจัดให้สำหรับพี่น้องที่ต้องการเบิ่งทั้งสองมุม มุมใกล้ๆกล้อง iPad มุมไกลๆก็กล้องมือถือนะจ๊ะ ยังบ่กินดอกค่ะรอส้นแก้วไปโลด เดี๋ยวสิขาดตอนข่อยเอา ทาบน้ำจิ้มไปทา การเปิดไฟของพ่อใหญ่มันสิมีตัวตั้งเวลานะคะเพิ่นสิตั้งไว้ว่าให้ปิดเวลาใดให้มันเปิดเวลาใดนะคะ แต่อันนี้แม่ใหญ่น้อยเสียบให้เบิ่งซื่อๆโดยสังเขปแต่เดี๋ยวเพิ่นสิเซฟ Söndag eller darling Söndag de börjar alla.
Ja, ja. De kan även av.
ตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดกันเนี่ยแหละแต่ว่าเปิดไลฟ์อีหลีก็คือวันอาทิตย์นะคะ
Visst
มื้อแรก
så
Jag vet vad för tid.
Kan start and stop
อ๋อ
self.
อ๋อ jag har berättat. สเกิน
Ja.
นั่นยามเฮาเสร็จเพิ่นบ่เสร็จเด้มันค่อยกินเข้าไปก่อนค่อยสิฆ่าข้อกองงเลย <laughs> คำใหญ่ๆเด้อจ้า ให้ไวให้ไว
Jävlar.
Väder เออเวอร์ det är bra idag men jag vet det kan idag.
Ja, mycket varmt idag.
สโกนโชคดีค่ะ
Ja, jag får upp. Alla kort.
โอ้โชคดีค่ะฉันละโคน คือสิมาหักข่อยแต่แก้วแรกๆแท้เนาะฉันรักคุณเนี่ยเนาะ สิบ่หัวด่วนกันว่ามาเนี่ย ใส่พริกเข้าไป แล้วก็กด แน่หอมมันได้เวียดนามหมด
Huh?
แฮ่เวียดนามหมด
Mm. You like this?
อืม กินแล้วข้าวลำบาก แต่ขันซื้อมาให้ ถ้ากินผู้เดียวอัดคลิปผู้เดียวป่านนี้มันเลิศแล้วเลย มันจะเลิศมากกว่านี้ โอ้แซ่บพี่น้องน้ำจิ้มเนื้อบรรยาย เพลงสมมาอ่านสมหมายดวงเจริญเขาเอิ้นเขาห้องว่าไงจดหมายบรรยายอักษรจดหมายบรรยายอักษร แต่ว่าเพลงของแม่ยายน้อยก็แหนมเนืองบรรยายรสชาติแหนมเนืองบรรยายรสชาติอยากกินจัดก็ตอนมาต้องมา ซิมเอาซิมเอาซิมเอา สงสัยสิเมาคำพ่อใหญ่บอกหักเด้องานนี่เคยคือเป็นบ้าวะ ไม่ใช่ซอส
Ja. I don't know. Det var tjock today.
สลุด
Nej, inte slut. Men tjock today.
อ่าฮะ เพี้ยนวัดตันเนาะ
Maybe I think something wrong. Maybe too much smör.
ฮะ
Ja, but no problem.
คน
Mm.
โชคดีค่ะฉันรักคุณ
Så. Samma.
แหมเสียไทย
Chocolate Soja kun. Soja, soja kun.
ฉันรักคุณออเรต
Ja.
เห็นบ่ บั้งไว้ ก็มันเป็นการลำบากเนี่ย การหั่นเนาะบัด สูดมันออกมาแล้วบิมันออก ง่ายไหม ไม่มีอะไรยุ่งยาก ภายใต้ความอยากกินของแม่ไหย่น้อย ทุกอย่างมันจะต้องทำได้ เพื่อแฟนคลับแล้ว ทำได้ค่ะ ย้ำ ถ้าเป็นเมนูที่ชอบนะ จัดให้เลย ขอมาในอาทิตย์นี้ก็จัดให้อาทิตย์นี้เลย ไม่มีการเข้าคิว บ่ดอก มันก็ขึ้นอยู่นำความว่างของแม่ไหย่น้อยนำละวะ ขึ้นนำวัสดุอุปกรณ์ ขึ้นนำความว่างของแม่ไหย่น้อยนำ ว่างก็เฮ็ดให้ เพราะว่าอาทิตย์นี้บ่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ปวดแอว อาการแอวดีขึ้น เมื่อเช้าไปเข้าห้องน้ำลุกขึ้นดังแครก ฮ้องตายอยู่ในส้วมพุ้น พ่อใหญ่ได้แล่นไปซอย ลุกบ่ได้
Oh.
Lite tjock.
Ja. Good. Vart jävla mätt.
Säkert.
Ja. But take easy and eat up.
เฮ็ดหลายปานนี้ข้อยก็ว่าข้อยกินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย บ่เบิดก็บ่ได้ยากนะคะ บ่เบิดก็เข้าตู้เย็นใส่ช่องฟรีซนะคะ แต่ว่าแม่น้อยสิบ่เข้าช่องฟรีซหรอกค่ะ ถ้ามันเหลือก็สิต้มก๋วยจั๊บมื้ออื่น ถ้าบ่เหลือก็แล้วไปนะคะ เขาเอิ้นหยัง
What is?
Bulla.
Jaha.
Thai bulla från köttfärs. Som en paket som jag lämnar i frys och i kylen. Här.
Mm. Ja, ja. I think something other.
Nej, vad du tänker? Vad du tänker?
Ja, same you. Same you.
ฟังเด้อ กวนละ ข่อยว่าแล้วบอกฮักข่อย มันมีปัญหา มันมีจุดประสงค์ ถามข่อยว่าอีหยังนี่ ข่อยบอกว่า เจ้าสิบอกว่าใดเนาะ ก็ได้ว่าอัน บุญล่าไทยแบบคล้ายๆลูกชิ้นหรืออีหยังของคนไทย เพิ่นว่า เพิ่นก็แนมแล้วเพิ่นก็ยิ้ม นี่ว่า เอ้า กินบ่ล่ะ อันเฮ็ดจากเนื้อหมูสับเนี่ย เพิ่นก็หัวขวัญ พอเพิ่นหัวขวัญแม่น้อยฮู้เลยว่า เจ้าคิดอีหยังว่าซั่น ตอบเว้ามาดู ข่อยก็คิดคือเจ้าคิดแหละ คิดอีหยังนี่พี่น้องฮู้ว่าเพิ่นคิดเรื่องกะดอ เพิ่นว่ามันคือกะดอ ได้แล้วอาหารแซ่บๆ ค่อยจะไปเปรียบใส่กระดอเลยนะพี่ใหญ่ วันนี้เดี๋ยวจะโดนไม่น้อยเลยนะเนี่ย
What you say?
Jag berättar vad kött är som ta den kött för köttfärs.
Ja, ja. Fläsk, fläsk.
เออ fläsk fläsk. Köttfärs det beef. Fläsk fläsk det svin.
Ja.
Köttfärs นี่ เนื้อหมู เนื้อบด Fläsk fläsk เนื้อหมูบด ได้ห้าเป๊กเริ่มจะมีเสียง โกน ชันละโคน โชคดีค่ะ
Ja, สวัสดี
โชคดีค่ะ
โชคดีครับ What is this?
เนี่ย ยัง this นูแบบ แส่ลงหลังอยู่ คนกำลังขับยำ ของกำลังเต็มปากอะมาถามนะ แส่ลงหลังจักบาท กินแหนมเนืองแบบพ่อโต อยากกินก็เข้าไปดูที่โปรไฟล์ YouTube นะจ๊ะ ลงให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะ ไม่มีกั๊ก จะได้ใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ